นอนแต่แม่เทิงป่วยปฏิวัติ
เออ คักก็ฉันอีก
เพื่อเป็นจังซี่ล่ะเด้อมันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพี่เอาขึ้นพี่เด้อเธอ
ซุมื้อนี่ฉันก็เป็นแม่
เอาขึ้นพี่ได้ยืนเก้าอี้สูงๆอ่ะ
เออซุมื้อนี่ฉันก็เป็น
อืม หมู่พี่หมู่น้องเห็นปัดปาดบ่อนแม่กูเฮ็ดสั่งเฮ็ดลายเด้อปฏิวัติล่ะ
มีแฮงก็เฮ็ดเนาะแม่
อืม
คันเมื่อยก็เซาโลดเด้อ
อืม
เออ